รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ออกมาสามอาทิตย์นี่คือทำงานแล้วเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้เลยตอนเราเป็นนักบรรยายเราก็เทศสอนคนให้มีสติแต่พอตอนออกมามันก็เหมือนเผลอสติไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ตอนสึกมานี้คุณปองมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่คืนแรกเลยป่ะ
ก็ยี่สิบเก้าเลยครับในชีวิตผมไม่เคยมีมีเตียงอย่างนี้
ทำไมออกมาปุ๊บเนี่ยคำว่าสำรวมมันไม่มีเหลืออยู่แล้วเหรอ คิดถึงผ้าเหลืองบ้างไหมวัน
สุดท้ายบ้านปลายจะต้องกลับไปบวช
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับสนุนโดย All New เอ็ม จี ห้า
ไม่ว่าจะเป็นพ่อสอพี่สาวหรือเพื่อนสาวให้ happy ยาวๆมีแต่ความสุขใจ ใครที่
วันนี้เขาไหว้เราได้แล้วเธอ
ไม่มีใครก็ให้เจอคนรู้ใจสมดังใจปองอยากจะรวยก็ให้รวย
ใครเต้นขอให้รวยครับ
ถูกหวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนอยากให้ ทุกคน อยากได้อะไรสมดังใจมา อยากรวยให้สมปองรักใครให้สมปองอยากตาช่วยให้สมปอง
โอ้โห
ให้สมปอง
นี่เต้นมันเกินสมปองเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มืออาชีพ
คุณ
หมอนรองกระดูกกำลัง
คุณสมปองคุณเต้นท่านั้นคุณเต้นท่าป๋อมแปม
อยากรวย
รักใครให้สมปอง
ใครก็ให้สมปองอยากตาก็ให้สมปองอยากจึงก็ให้สมปองอยากดังก็ให้สมปองอยากปัวก็ให้
ใช่แต่ว่าเราต้องค่อนข้างเชื่อเออมั่นใจนิดนึงว่าทางส่วนของหมอนรองกระดูกเราเรายังไม่
แต่ท่านี้อาร์ตเต้นไม่ได้เพราะอาร์ตเป็นอยู่
เนี่ยพวกผมเนี่ยต้องทำตัวใหม่นะนี่ตอนนี้ทำตัวไม่ถูกเพิ่งไปถวายสังฆทานมาเมื่อสองเดือนนี่เอง
เหมือนเหมือนเพิ่งไปศรัทธามา
วันนี้ต้องมาเชียร์คุณเต้นแล้ว
จะหมดศรัทธาก็วันนี้แล้ว อย่าขนาดนั้น
แล้วก็ทางนี้จะขอสังฆทานที่ถวายไปคืนด้วย
ที่คุณเอาไปวนแล้ววนอีกนะสังฆทานวนลูปโอ้สวัสดีพี่อาร์ตครับสวัสดีพี่โอสวัสดีพี่แปมด้วย
เราสวัสดีกันได้แล้ว
สวัสดีพิธีกรที่ยังไม่มาด้วย
เออเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีอะเนาะที่ที่มาสวัสดีกัน
แล้วเมื่อกี้ที่ร้องมานี่คือตอนนี้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้ว
ซิงเกิลก่อนครับซิงเกิลสมปองเด้อสมปองแต่ผมมีอัลบั้มแบบยุคโบราณเลย
แสดงว่าอันนี้พอพอลาสิกขามาเขาก็แต่งให้เลย
แต่งให้เลยครับคุยสี่วันครับจริงๆคุยกันหนึ่งวัน แต่งเนื้อหนึ่งวันทำดนตรีหนึ่งวันแล้วก็ซ้อมร้องหนึ่งวันร้องได้ปุ๊บก็อัดลงเสียงเลยครับ
โอ้โห
เป็นนักร้องที่เปลืองเสียงเปลืองน้ำที่สุด
เพราะว่า
เพราะว่าผมเสียงแหบนะครับ ก็เลยเป็นฉายาใหม่
ว่า
นักร้องน้ำเต็มท้องสมปองนครไทยสงฆ์
นี่โอ้ยศึกของพระเป็นนักร้องเลยนะ
สวยเนาะสวยเนาะ
มี
ผมชมอย่างนี้ผมจะดราม่าไหมครับ
ทำได้
สวยนะสวยนะ
สวย
ใจนะตัวนี้
เอ้ยแต่เล็บเล็บขวนฉันด้วยอ่ะนี่นอกจากจะมาจับฉันแล้วจะมาข่วนฉันอีกนะ
เล็บ
พอดีไม่ปกติกรรไกรตัดเล็บจะเป็นญาติโยมถวายมากับเครื่องอัฐบริการนะเวลาพอสึกมาแล้วแบบเออลืมว่าต้องสึก
ที่ออกมานี่คือบ้านคุณเหรอ
นี่บ้านคุณเหรอ
สึกมาไม่นานผมมีบ้านเลย
อ้าว
เชิญดราม่ากันได้เลย
เก็บเงินมาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินออกมาสามอาทิตย์นี่คือทำงานแล้วเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้เลย
จริงปะเนี่ยโกหก
คิดว่าจริงเหรอ
อยู่ที่ไหนอยู่บ้านใครเฉลย
บ้านพี่ติ๋มทีวีพูล
แล้วคุณเป็นอะไรกับพี่ติ๋ม
ไม่ได้เป็นอะไรกันครับพอดีคุณบ้าจางแล้วก็คุณเฟิร์นจะไปอัดรายการธรรมะตอนผมยังเป็นพระอยู่ก็เลยแซวว่าโทรให้หาพี่ติ๋มให้หน่อยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมีห้องให้อยู่มีออฟฟิศให้ถ้าเช่าในเดือนละแสนห้าเลยนะคุณเฟิร์นบอกแต่เนี่ยฟรี ได้ยินคำว่าฟรีนั่นแหละฟรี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 เฟอร์นิเจอร์ฟรีนั่นฟรีนี่เราก็เลยเอาเลย
ก็ถึงความรีบไงจริงๆเขาจะบอกว่าฟรีสองเดือนแรกนะคะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็เก็บเต็มนะ
หลังจากนั้นเดือนละแสน
ก็หมายถึงว่าตอนนี้หลังจากศึกมาก็คืออยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่บ้างครับเขาบอกว่าเดี๋ยวผมก็ต้องควรจะต้องมีออฟฟิศมีบ้านมีโฮมออฟฟิศของตัวเองแต่ว่า
ระหว่างช่วงนี้แล้วก็แล้วก็มา
แล้วออฟฟิศจะทำอะไรอ่ะ
ออฟฟิศก็จะเป็นสำนักข่าวแม่ปองอ่าแม่ปองของกินแม่ปองของใช้แม่ปองเอนเตอร์เทนเมนต์ผมทำหนังด้วยครับคุยกับหนังเรื่องแรกหนังเรื่องแรกเป็นหนังประวัติชีวิตตัวเองชื่อว่าสู้เด้อเพราะเกิดมามันต้องสู้ทุกอย่างเลย
สองสองอาทิตย์แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเขาโปรเจกต์เขาเยอะมากกว่าเราประมาณห้าประมาณสามสี่ปี
นี่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปีไม่มีโปรเจกต์เท่าคุณเลย
มีเพลงในชีวิตหรือยัง
ไม่มี
มาร้องให้ค่ายแม่ปองฮักไหหน่อยแม่ปองคือผมไหคือไหทองคำอาจารย์ประจักษ์ชัยมาช่วยหน่อยอย่างเพลงเมื่อกี้
นี่จะเล่าหมดเลยไหมเข้าบ้านไหมเข้าบ้านพาไปไหน
ไปดูออฟฟิศก่อนเลยครับ
ไปดูออฟฟิศ
ออฟฟิศครับออฟฟิศก็จะเป็นที่ประชุมของสำนักข่าวแม่ปอง
ปรากฏว่าที่พี่ติ๋มเขาจะยกให้นะคะ
ครับ
คือหลังนี้ค่ะ
ใช่ครับเป็นบ้านบ้านเสาเดียวแล้วก็มีความเป็นความเป็นไทย
เพื่อนมาเยี่ยมเยอะ
เป็นศาลศาลครับผม
อันนี้คือออฟฟิศ
ก็ทำงานดูยาวใหญ่เนาะ
ใช่
ใช่
แต่ว่าไม่เห็นมีคนเลยอ่ะใครทำงานให้คุณ
อย่าว่าแต่คนเลยค่ะอุปกรณ์สำนักงานใช่เครื่องเขียนดิฉันยังไม่เห็นเลยค่ะตรงนี้
ทุกวันนี้เขาใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์และอย่าใช้คนเยอะมันเปลืองงบ
ออนไลน์ซะส่วน
มีผมกับดรสมพงษ์หรือตอนนี้เขาใช้คำว่าดรออม
ชวนเรานั่งไหมชวนเรานั่งไหม
ครับ
ปลั๊กไฟนี่มันใช้ได้จริงไหมฮะ
ใช้ได้จริงไหม
เดี๋ยวจะได้ชาร์จแบตชาร์จแบต
อุ้ย อุ้ย
ทำแบบจะใช้อะไรล่ะเนี่ยจะใช้อะไรล่ะ เนี่ยอยากรู้อันเนี้ยเรื่องหนึ่งคุณสึกมาเนี่ยคุณแบบว่าต้องปรับตัวไหม
ใช่ กี่ปีนะฮะกี่ปีสิบ
เออบวชอ่ะ
สามสิบปีครับเป็นเณรสิบเป็นพระยี่สิบ
สามสิบปี
อืม
ปีก็จะชินกับการที่โยมไปบิณฑบาตโยมไปเคนอาหารเขานิมนต์ไปบรรยายเขาเอาใจบรรยายดีไม่ดีเขาก็ไม่กล้าว่าพระหรอกอะไรเงี้ย
อืม
ออกมาเนี่ยผมเคยโดนว่าโดนติวประมาณสามชั่วโมงทีมงานติวครับป้า การแสดงออกเพราะช่วงสองอาทิตย์แรกมันมีอะไรหวือหวาเยอะ คำพูดคำจาก็เล่นแบบเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยมีเริ่มมีทีมงานมามามาเซตว่า
มาดูแลอ่า
ควรจะพูดควรจะแสดงออกยังไงอันไหนไม่ต้องพูดทุกเรื่องผมเป็นคนชอบพูดทุกเรื่องครับ
และอย่างชีวิตประจำวันนี่ต้องปรับนะฮะเช่นเช่นแบบว่าเวลาไปซื้อข้าวเงี้ยฮะแทนที่จะจ่ายเงินนะเราได้พูดว่าอภิวาทนาสีแทน
ให้พร
คุณนี่ก็เนาะ
การเพิ่มจะอย่างนี้ฮะเช่นเราไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
อ่า
อ่ะ
ผู้หญิงทอนเงิน
อ่า
เราเป็นพระเราก็ต้องให้วางสึกมาแล้วก็ลืมเราก็ให้วาง
อ๋อ
เขาก็จะงงเขาก็จะงงว่าวางทำไมอะไรเงี้ยมันมีช็อตเด็ดกว่านั้นคุณป๋อมแปมคุณนานะคุณพี่โอฮะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ตอนนี้ผมสึกอ่ะผมต้องไปรับพรแต่งชุดโยมละผมต้องไปรับพรเจ้าอาวาสวัดบางโพ ผมไปนั่งปุ๊บผมก็ดึงอาสนะมาแล้วผมก็นั่งบนอาสนะ คนที่ไปด้วยบอกเขาเขาเขาดึงผมผมก็งงด้วยเขาดึงผมก็ ดึงอะไรอ่ะอ่ะสึกแล้วนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ นั่งเท้าพระไม่ได้
ก็สามสิบปีอะเนาะมันนาน
สามสิบปีใช่
คือคือมันชินว่าอยู่ในโบสถ์ต้องต้องนั่งอาสนะ
เออคุณเล่าสิว่าทำไมคุณคุณตอนที่เราไปอย่างเงี้ยคุณคิดจะสึกปะ หรือยัง
อ๋อ จริงๆมัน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 ต้องตอบงี้ฮะคุณคุณโอฮะก็คือว่ามันก็คิดมาเรื่อยๆตอนจบปริญญาตรีจะสึกอันนี้มันก็มีงานต่อเนื่องมามันก็เลยไม่ได้ออกสักทีครับ
อืม
ทีนี้มันก็ด้วยเรียนและทำงานมันก็เพลินตลอด จนมาถึงจุดพลิกผันก็กับไพวันนั่นแหละ battle กันแล้วมันก็มีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วมันก็มีช็อตจุดนั้นจุดนี้ที่ทำให้เราอ่ะสึกดีกว่าอะไรเงี้ยครับเสียดายไหมไพวันไม่เสียดายแต่ผมไม่เสียดายแล้วผมรู้สึกว่าธรรมะมันอยู่ในนี้ครับมันอยู่ในนี้ มันไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยครับแต่จะมีสองที่แรกที่สึกมาแล้วเผลอลืมไป
และมีอีกหนึ่งท่านด้วย
ครับ
ที่สึกตามออกมาด้วย
รอ
อุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันยังไงเนี่ย อะไรยังไงยังไงยังไง
รอมาสองวันแล้วครับ
พี่ชายพี่ชายผม
สวัสดีครับเชิญครับทิดสมพงษ์เหงาหรืออะไรฮะทำไมถึงต้องตามกันออกมา
ตอนนั้นนะ ก็มันเป็นความผูกพันที่เราไม่อาจเปิดเผยรายการอื่นได้นะฮะ
นั่นไง
อุ้ย
ซีรีส์วายเหรอซีรีส์วายเหรอ
ซีรีส์วายซีรีส์วาย
พูดได้ไหม
รักนิดนิดทิศทั้งสาม
ได้นะร่วมทุนกันไหม
ได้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 
คนละครึ่งไหม ไอ้คอลลาเจน
เจ็ดร้อยหนูออกเจ็ดร้อย
ครับ
ฉันออก
เอาพันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งจะได้ได้ชื่อว่าเป็นกรรมการ
เอาออกพันหนึ่งก็ได้
รักนิดนิดฮิตทั้งสามเร็วๆนี้
ใช่
หลังจากสึกออกมาตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันฮะ
เป็นภาระครับ
เป็นภาระใช่ไหม
คุณอยู่ด้วยกันไหมคุณอยู่ด้วยกันไหม
ห้องเนี้ย ห้องห้องที่ท่านอยู่ก็ห้องผม
ครับ
อ้าว
ใช่
เป็น
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
คือผมมีสามห้องที่ทีวีพู
อ๋อ
เอ่อ
ห้องที่เพื่อนๆของพี่ติ๋มมามาลามาจากเมืองนอกชอบนอนพี่ติ๋มยกห้องนั้นให้ผม
อ๋อ
แล้วมีห้องใกล้สระว่ายน้ำที่นอนได้ยี่สิบสามสิบคนถ้าไม่กลัวโควิดนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นห้องสำนักงานผมแล้วก็มามีสำนักงานที่นี่อีก
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ต้องไปนอนไหนหรือมั้ยนู่นไปนอนบนลู่วิ่งข้างหลัง
ทำไมยกห้องนี้ให้ท่านรู้ไหมฮะ
อยู่ อยู่ข้าง
มันติดกับห้องฟิตเนสซึ่งท่านชอบออกกำลังกายแต่เป็นพระ
อ๋อท่านชอบ
อ๋อ
อะไรอะไร ที่พระออกกำลังกายได้พอได้ท่านชอบออกกำลังกาย
อ๋อ อ๋อคุณชอบ
ครับ
หุ่นเขาก็เลยดีไงฮะ
สามพศ วัดสร้อยทองถือว่าปิดตำนาน
ปิด
มีตำนานพศ
เพราะพศมีแค่สี่วัดทองมีแค่สามคือไพวันพศหนึ่งไพวันพศสองสมปองพศสามสมพงษ์พศสี่จะกระโดดไปอยู่วัดสะเกตเลยผมว่านิมนต์พระพศสี่ที่เหลือรูปสุดท้ายขอกราบอารัธนานิมนต์
ตื่นเต้นขนาดใช่ไหม
พระอาจารย์ณพันธ์สันติพัทโทเก้าอี้สูงสูง
โอ้โห สูงๆตัวนี้ครับ
เก้าอี้สูงหรือยังครับปรับปรับเก้าอี้ให้สูงหน่อย
ครับ
อันนี้อันนี้สูงกว่าเพื่อนแล้วนะครับ
แล้วเนี่ยพิธีกรคุณเลิกลากหมดเลย
สูงกว่าเพื่อนแล้วเนาะ
โอเคครับผม
จำไม่ได้ว่าสับว่าตอนสัมภาษณ์พระสงฆ์เนาะสัมภาษณ์อย่างไร
นี่พะจริงแล้วแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
แล้วลูกแล้วหนูจะนั่งไหนเนี่ย
เก้าอี้เก้าอี้ของพระอาจารย์ณพันธ์นะครับอย่าดราม่านะครับสูงกว่าพวกเราแล้ว
ปรับสูงสุดแล้ว
พวกเราจะปรับให้ต่ำ
เราต้องปรับให้ลงใช่ไหมครับ
ปรับให้ลงนี่คือพระอาจารย์ณพันธ์สันติปโทเป็นพระพี่ชายผม
อ่านั่งนั่ง
นมัสการค่ะ
เคยบรรยายแทนผมตอนผมไปสาธิตจุฬาไม่ทันพระอาจารย์ณพันธ์เนี่ยหรือหลวงพี่ติ๊กเนี่ยอุ๊ยอุยตายแล้วชื่อ
หลวงพี่ติ๊กเอ๊ะชื่อคุณชื่อคุณคุณนะคุณคุณ
โอ้ครับหลวงพี่ติ๊ก ณณอะไรนะณพันธ์อะไรนะ
ณพันธ์ไม่ใช่ณเดชน์
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ติ๊กเจดแต่เป็นติ๊กณพันธ์ไม่ร้องไม่ร้องนะคะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น
อย่าพูดเรื่องนี้เยอะพอแล้ว
อ๋อ
ท่าน ท่านภาษาอังกฤษเก่งมากภาษาบาลีก็เรียนธรรมเก้าประโยคจำหัวข้อธรรมะเก่งมากมีกลอนเก่งมาก
โอ้โหแต่ตอนนี้สึกกันออกมาหมดแล้วอะค่ะท่านเหงาบ้างไหมคะ
เอาความรู้สึกจริงๆครับ
คือ คือถ้าตอบเนี้ยต้องบอกว่ามีคนพูดบอกว่าพอสี่พศเหลือแค่หนึ่ง
หลวงพี่ติ๊ก ค่ะ
ยืนหนึ่งแต่ไม่รู้สึกจึ้งหรือปังเพราะเสียงลำพังดังกว่าลำโพง
ยืนหนึ่ง นี่
โอ้ย
ตอนที่พระพระอาจารย์ทราบว่าทั้งสามคนเนี่ยจะสึกได้มีการพูดจาอะไรกันไหมฮะ
เหมือนกับเหนี่ยวรั้งตามตามหลักการเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าสองท่านอยู่เป็นพระก็จะทำประโยชน์ได้เยอะแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าถ้าเป็นเวของอุบาสกของสุภาพบุรุษเนี้ยก็อาจจะทำอะไรได้อีกหลายอย่างคำของพระเขาจะมีคำว่าอยู่ก็เป็นพระก็ให้เป็นกำลังของศาสนาลาสิกขาก็ให้เป็นคนดีของสังคม ก็ฝากญาติโยมแหละช่วยสนับสนุน
ครับ
ให้ให้ตีท้ายครัวอย่าให้เขาไปตีหัวใคร
นี่เป็นไงผมชอบตรงนี้แหละฮะ
เพราะว่าเขาเขาจะเน้นตีหัวใจคนมากกว่า
นี่นี่ไงนี่ไง
ของพระอาจารย์นะ
อาจจะต้องขออนุญาตให้พรสไตล์ตีตีท้ายครัว
ค่ะ
ฉะนั้นจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าตีอกชกหัว
ค่ะ
ได้หัวใจให้หัวคิด ขออนุญาตให้กรเป็น ธีมน้องสมปองเนาะสมปองภาษาอังกฤษคือ as you wish as you wish คิดอะไรให้สมหวังทุกสิ่งปังพลังสตรองสมปองเสมอ ตาชด้วยธรรมนำจึ้งใจไผ่ไม่เจอไม่ดื้อเน้อน้องพี่ delivery ทำ
โอ้ย
แล้วก็ฝากญาติโยมทุกท่านว่าอยากจะได้อะไรก็ขอให้ได้ขอให้โดนแค่ตะโกนออกไป
อ่านั่นเนื้อเพลงผม
อ๋อเหรอ ฉะนั้นอยากให้ชีวิตสมปองแบบตีท้ายครัวต้องอย่าลังเลอย่ามืดมัวต้องใช้ปัญญาลงมือทำเลย การกระทำส่งเสียงดังกว่าคำพูดขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สมปองด้วยการลงมือทำของตัวเองทำดีคิดดีพูดดีทุกท่านเทอญ
และนี่คือบุคลิกท่าน เอะอะต้องแจกหนังสือธรรมะ
ให้คุณอาร์ตอันนี้สมเลยพลังธรรม
โอ้
นี่ครับ
อื
พลังธรรมเนี่ยน่ะ
ม
แต่แต่ตอนนี้คือมองมองไปทางนี้ครับจากจากคุณสมพงษ์ครับรู้สึกว่าเหมือนคุณเพิ่งมาแค่พร้อมๆกันเลยนะ
เออ
จะบอกว่าอันนี้อันนี้คือสี่พศชุดใหม่
หางตาผมปาดไปผมรู้สึกว่าเออเออดูใกล้ๆกัน
เรียงเลยนะ
เอ้าสวัสดีไพวัน
โอเคเอาเมื่อสักครู่เอ่อพระอาจารย์ให้พรไปแล้วเอ๊ะเวลาเขาจะลาพระสงฆ์ต้องลายังไง
คุณถามสิทิศเนี่ย
เวลาจะลาพระสงฆ์นี่
ก็กราบลา
ขอบพระคุณกราบลา
กราบลา
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์นภันธ์ไม่ข้อคิดแล้วก็กราบลาด้วยนะครับ
โมทนาสาธุขอจบไว้ด้วย motto ของ I B Have นะครับ Peace in one heart start in one hand สันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเรา
นี่
อ่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะคะเราขึ้นไปดูห้องนอนหรือว่าบ้านของคุณสมปองหน่อยเนาะ
ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องเรียกว่ากุฏิแล้ว
ไม่ต้อง หรือว่าจะเรียกว่าอะไรดี
ไม่ต้องเรียกคณะเจ็ดแล้ว นี่ไปบ้านผมก่อนอยากให้ไปเห็นแล้วเนี่ย
อยากกินกาแฟ
อยากกินกาแฟตอนนี้
ง่วงแล้วเหรอ
จะให้ขับรถพาไปให้ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซื้อกาแฟมาฝาก
กันเดี๋ยวพาไป
โอ้ยจอดรถก็ไกลไกล
รถมันเยอะเนี่ยถึงแล้วแล้วคุณก็จะมาอยากกินอะไรตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์เข้า ฮัลโหล จ้ะอ้าวพี่ลืมกุญแจรถไว้เหรอ
พี่ลืมกุญแจรถแล้วยังไงฉันไม่เดินกลับไปนะฉันร้อน
ไม่มีกุญแจก็ไม่เป็นไรคือเราเนี่ยสามารถใช้กุญแจดิจิตอลเนี่ยสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เลยนอกจากนั้นนะเราจะสามารถส่งกุญแจดิจิตอลเนี่ยผ่านแอปมือถือให้คนที่เราไว้ใจเนี่ยใช้งานรถได้ด้วย
เออดีเนาะเนี่ยขนาดลืมกุญแจยังขับรถได้เจ๋งมาก
คุณโอ เอ็ม จี คันนี้นะเขามียอนสุดๆเลยคุณ
ต้องมาต้องมาสอนวิธีผูกเชือกรองเท้า
ใช่คุณเต้บอกม้วนมาก่อนแล้วมันจะมีคล้องเข้าไป ผมก็ไม่เป็นอยู่ดี
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ